อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเด้อจ้า มาลองไลฟ์สดใหม่อีกจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้อากาศดี แต่ว่าก็ยังหนาวอยู่ ก็เลยพาพี่น้องมาย่างออกกำลังกายชมวิวใกล้ๆสวนสัตว์นี่ล่ะจ้า มาย่างชมวิวนำกันจ้าพี่น้องจ้า มีแสงแดดแต่ว่ามีลมหน่อยๆ ฝั่งทางนั้นสิเป็นสวนสัตว์จ้าสวนสัตว์ใหญ่เลย บ่มีผู้ใดมากะสิเว้าผู้เดียวนี่ล่ะเดี๋ยวพี่น้องเขามาชมย้อนหลังกะ คอยมาฟังมาเบิ่งนำกันเนาะจ้า เป็นกำลังใจให้กัน หวีก็ไลฟ์สดครั้งนี้เป็นครั้งที่สองครั้งที่แล้วก็ลืมเปิด <laughs> สร้างรายได้ ลองผิดลองถูก บ่เป็นหยังเนาะจ้าเดี๋ยวก็ลองใหม่ พู้นสวนสัตว์ สวนสัตว์อินเตอร์สวนสัตว์ที่ใหญ่ที่สุด ใกล้ๆเมืองที่หวีอยู่นะจ้า อ๋อพี่บุตรจ้า <laughs> อ๋อดีใจพี่บุตรกลับมาขอบคุณหลายๆจ้าพี่บุตร หมุนจ้าเอาหมุนจั่งใด เน็ตบ่ดีบ่จ้า พี่บุตรได้ยินเสียงหวีบ่ เปิดไมค์เลยเด้อเนาะ เหลือแต่กิ่งกะงามจ้าเอา คือว่าจั่งซั้นบ่เห็นภาพบ่จ้า
ก็กิ่งต้นไม้นั่นล่ะ
อ๋อ สงสัยเน็ตบ่ดีมั้งจ้าเพราะว่า สงสัยอากาศมันหนาวจ้า <laughs> เสียงชัดจ้าพี่หวีสวัสดีจ้ารุ่นนี้ ขอบคุณหลายๆนะจ้าขอบคุณพี่บุตรจ้าขอบคุณรุ่นนี้จ้า ภาพสวยภาพชัดโอ้คือดีใจแท้ ไลฟ์สดเป็นครั้งที่สองครั้งที่แล้ว บ่ค่อย ดีปานใดก็เลยลองใหม่มื้อนี้อากาศดีอีกแต่ว่าก็ยังหนาวๆอยู่ แถวนี้สิเป็นสวนสัตว์จ้าเห็นแดดบ่จ้าแดดงามๆ แถวนี้จะเป็นสวนสัตว์ นี่จ้าทางนี้เป็นสวนสัตว์จ้าสวนสัตว์ใหญ่ แต่ว่าบ่ได้เข้าไป ข้างในจ้าสวนสัตว์สิย่างออกกำลังกายหม้องนี้ หม้องป่าธรรมชาติจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่บุตรจ้าดีแล้วจ้า เสียงชัดภาพสวย ลุนีสวัสดีพี่บุตรจ๋าเด้อจ้า เดี๋ยวสิพาเขาไปย่างไปเบิ่งใกล้ๆสวนสัตว์ มีสัตว์นานาชาติจ้ะอยู่นี่แต่ว่าวีบ่เข้าไปเนาะจ้ะมันได้ ซื้อตั๋วนู่นนั่นนี่ ก็เลยสิพาย่างรอบๆจ้ะ มื้อนี้มีแดดแต่ว่าก็ยังหนาวๆอยู่เพราะว่าเพิ่นมีลมหน่อยๆ อยากลองไลฟ์สดเบิ่งเปิดค่าการมองเห็น <laughs> เฮ็ดช่องมา5 ปีแล้วบ่มีผู้ใดเห็น <laughs> มีแต่เรา <laughs> จ้าพี่บุตรจ้าบ่เป็นหยังจ้า สวัสดีจ้าออมบ่าวลาวออนทัวร์ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามารับชม ขอบคุณสำหรับกำลังใจจ้า กะบ่นั่นปานใดเนาะจ้าเพราะว่ามี คนเห็นอยู่ พี่บุตรถ้ามีอิหยังเฮ็ดก็ไปเฮ็ดเด้อจ้าพี่บุตรจ้าบ่เป็นหยัง หวีลองไลฟ์ซื่อๆเดี๋ยวอยู่กะ ลงแล้วล่ะ เฮ็ดดู๋ๆค่อยสิชินเฮ็ดเก่งๆคือพี่บุตรจ๋าน่ะ <laughs> ไปเลาะหยังล้อ มาเลาะพาหมู่มาชมธรรมชาติออกกำลังกายในวันที่อากาศดีจ้าบ่าวออม บ่าวออมถ้า หวีลงแล้วแล้วก็ค่อยไป เขียนไว้ใต้คอมเมนต์ได้เด้อจ้าเดี๋ยวสิลืม สวัสดีจ้าน้องแตงกวาจ๋า สวัสดีจ้าพี่น่านโอ้ดีใจมีคนเห็นแล้ว <laughs> มีคนเห็นเราแล้วพี่น้องเห็นแล้วมีกำลังใจเยอะเลยทีนี้ เห็นแดดดีก็เลยพาพี่น้องมาเดินป่า ลอดอุโมงค์นี้ไป จะพาไปชมเผื่อจะเห็นสัตว์เยอะๆบ้าง พี่บัวบุษบงสวัสดีพี่น่านจ้า ป่าแบบนี้เห็ดออกจ้าแต่ว่าเขามาในอุโมงค์แล้วเสียงก้องดีขนาด มีเห็ดจ้าบ่าวออมแต่ว่าช่วงนี้มันยังหนาวอยู่ต้องรอหน้าร้อนจ้า อ๋อ ไลฟ์สดบ่อยๆค่ะ ก็จะพยายามน้องแตงกวาเพราะว่าพี่ไลฟ์ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองครั้งที่ แล้วพี่ก็ทำไม่ค่อยถูกเท่าไหร่แล้วก็ ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่แต่ถ้าเราทำบ่อยๆก็จะชินเนาะ พี่ก็คุยไม่ค่อยเก่งอะ <laughs> บัวบุษบงแตงกวาดีจ้าพี่บุตรสวัสดีน้องแตงกวาจ้า ขอบคุณพี่บุตรจ๋าขอบคุณ บ่าวออมขอบคุณพี่น่านขอบคุณน้องแตงกวาเด้อจ้า นี่ตรงนี้ก็จะเป็น เขียนป้ายบอกจ้าว่าไปที่ไหนบ้างเนี่ยตรงเนี้ย ไปป่า เป็นทางเดินมีบอกไม่มีหลงป่าจ้าตรงนี้นี่ เดี๋ยวก็จะไปตามทางจ้า อ๋อครั้งที่แล้วไม่มีเสียงตอนต้นเพราะว่าพี่ไม่ได้เปิดเสียง ก็คือลองครั้งแรกเลยไม่รู้สร้างรายได้ก็ไม่เปิด ครั้งนี้เปิดแล้วเห็นไหม ไปทางไหนล่ะ จะไปทางไหนดี จะพาไปดู สัตว์ใกล้ๆตรงนี้เป็นถนนใหญ่ ฝั่งทางนู้นก็เป็นสวนสัตว์เหมือนกันมีทางลัดมานี่ สมัยลูกชายเล็กๆทางโรงเรียนเขาจะพา เด็กมาดู สัตว์มีมาดูกิจกรรมตรงนี้ มันมีทางไปมันเป็นทางเดินออกกำลังกาย ถ้าในสวนสัตว์ที่เขามีตะข่ายเนี่ย ตะข่ายตรงนี้เป็นตะข่ายไฟฟ้า ไม่ให้สัตว์ออกแล้วไม่ให้เราเข้าไป <laughs> เดี๋ยวกี่นาทีละ7 8เดี๋ยว10 นาทีกว่าก็ ลง เปิดค่ามองเห็น ขอบคุณมากจ้าน้องแตงกวาสำหรับกำลังใจดูเพลินๆไปจ้า วิวสวยๆเดี๋ยวพี่ก็จะเก็บบรรยากาศทำคลิป อีกต่างหาก คิดขึ้นได้ว่าครั้งที่แล้วเรา พี่หวีต้องหาไม้กันสั่นค่ะนี่ก็ไม้กันสั่นมันสั่นเหรอจ๊ะ ขอบคุณมากจ้ะพี่น่าน น้องแตงกวาภาพสั่นเหรอ นี่คือตรงนี้ก็สอนชี้ว่าไม่ให้เอาหมาเข้าไปทางก็ปิด ไลฟ์สดแบบนี้ก็ดีค่ะพี่หวี จ้า ลองดู รุ่นนี้ก็ ไม่ค่อยไลฟ์สดนะ <laughs> อ๋อมันสั่นเหรอเอาทำยังไงถึงจะไม่สั่น นี่จ้ะ ป่าธรรมชาติของสวีเดนเขาก็จะมี ทางเข้าทางออกมีป้ายบอกเรียบร้อยแล้วก็มีแผนที่ ว่าเราจะไปทางไหนกันบ้าง อ๋อ <laughs> ปกติมือพี่จะนิ่งนะ เออ วันนี้ทำไมสั่น เดี๋ยวเอาใหม่ ลองปรับแบบนี้ดู อ่ะ ถือนิ่งๆไหมทีนี้ โอ้โห ทางสวยมากเลยอะ เห็นต้นไม้ไหม ยังแห้งอยู่เลย พี่ปรับตรงที่เขาให้ปรับตอนนี้ภาพนิ่งหรือยังจ๊ะ เห็นต้นไม้แห้งๆอย่างนี้เมืองนอกไม่ตายนะ เขารอเวลาตื่น <laughs> สวยๆจ้า ขอบคุณจ้าพี่บุตร พี่บัวจ๋า <laughs> บ่ไลฟ์สดบ่จ้าพี่บัวมื้อนี้ บ่เห็นหลายมื้อแล้ว ไม่ได้เข้าไปแวะหา พี่บุตรจ๋าไลฟ์สดบ่จ้ามื้อนี้มื้อวานนี่ เสียงชัดไหมจ๊ะ ทุกคน เสียงชัดบ่จ้า ภาพนิ่งหรือยังจ้า โอ้ คือต้นสน ไลฟ์ตอนเช้าเมืองไทยจ้า โอเค วิวว่าได้เข้าไปจักมื้อแล้ว ตอนเช้าเมืองไทยจักโมงจ้าพี่บุตรจ๋า บางมื้อก็บ่ได้ไลฟ์จ้า โอเคจ้า ปกติถ้าไลฟ์นี่สิไลฟ์จักโมงจ้า ตรงนี้ก็สิมีป้ายบอกจ้าว่า กฎของการเดินป่าหรือว่ามีสัตว์อิหยังแหน่ จ้าตรงนี้ ประมาณ7 โมงเช้า7 โมงเช้ากะบ่ายโมงอยู่นี่โอ้ ช่วงบ่ายโมงนี่ยากจ้า ค่อยไปเบิ่งย้อนหลังเอาจ้าพี่บุตร ตอนนี้นิ่งไปจ้า ไม้ยังสั่นอยู่บ่จ้า พาขึ้นไปเบิ่งเห็ดน่ะ ตรงนี้
เพิ่นอยู่นี่
ตรงนี้มันหยังนี่
อันนี้เป็นภาพแกะสลักอายุประมาณ2,000 ปี ยุคทองแดงไหม ในยุคที่
ได้ยินบ่จ้าเพราะว่า อันหลานเพิ่นเว้าให้สู่ฟังเว้าดังๆนะให้พี่น้องฟัง
อ๋อหม้องนี้เป็น เขาเอิ้นว่าโบราณสถานเนาะค่ะภาพที่เห็นอยู่นี่ก็คือมาจากยุคทองแดงเนาะค่ะเกิดจากการที่สมัยโบราณเมื่อประมาณ มากกว่า2,000 ปีเนาะค่ะตัวหมวยเองก็บ่สามารถจำรายละเอียดได้หลายปานใดเนาะค่ะเนาะ ก็เอาเป็นว่าเป็นการ เดินทางของยุคไวกิ้งเนาะค่ะ พอเพิ่นมาถึงแหล่งที่เพิ่นตั้งถิ่นฐานในยุคสมัยนั้นเครื่องมือก็บ่ค่อยทันสมัยเขาก็เลยสลักเป็นภาพเนาะค่ะจารึกไว้บนแผ่นหิน ถ้าเกิดว่าผู้ใดเคยไปเที่ยวผาแต้มเนาะค่ะจะเป็น เขาเอิ้นว่าโบราณคดีคล้ายๆกันค่ะแต่ว่าอยู่ทางโซนยุโรปเขาจะใช้หินเนาะค่ะ หินเหล็กไฟนี่มา แกะสลักบนผืนภูเขาค่ะ อันนี้ก็มีนักโบราณคดีเขามาค้นพบเนาะค่ะเนาะ
จ้า ขอบคุณจ้า
จ้า
พอดีมากับอันหมู่รุ่นหลาน เพิ่นพามา ขี่รถมาส่วนหน้ามาย่างออกกำลังกายมาเที่ยวมาเก็บภาพนี่ล่ะจ้า ก็เลยมีภาพให้พี่น้องชม คล้ายๆผาแต้มจ้าหลานว่าอยู่เมื่อกี้นี่อะพี่บุตรจ๋า
เจ้าผาแต้มจะเป็นภาพวาดอันนี้จะเป็นภาพสลักหินแผ่นหิน
จ้าเพิ่นว่าผาแต้มน่ะเป็นภาพวาดตรงนี้เพิ่นสลักแผ่นหินจ้าก็สวยดีไปอีกแบบหนึ่งเนาะจ้า ดูขลังจ้า เดี๋ยวสิเฮ็ด ลงจักหน่อยหนึ่งก็สิถ่ายภาพ ถ่ายคลิปอะจ้า แดดสวยสวยวิวสวยๆเดี๋ยวจะ ไปเก็บ ภาพบรรยากาศ มีคลิปยามแดดเพราะว่าส่วนมาก แดดสิบ่มี หิมะก็เพิ่งหยุดตกจ้าพี่น้องจ๋า หิมะก็เพิ่งหยุดตก แล้วก็มีแดด มาได้2-3มื้อ อาทิตย์นี้จะแดดทุกมื้อจ้าพยากรณ์อากาศบอก <laughs> พยากรณ์อากาศก็ไม่แน่นอน น้องแตงกวาจ๋าภาพยังสั่นหรือเปล่าจ๊ะ เวลาพี่ทำคลิปทำไมมันไม่สั่นนะ อุ้ยดูนก นั่นไปแล้ว สวัสดีจ้า น้องหวีมาเที่ยวนะน้อง สวยงามมาก ขอบคุณที่พามาเที่ยวชม จ้าอ้ายขอบคุณหลายๆมาเที่ยวสดๆไลฟ์สด เห็นอ้ายไลฟ์หมดมื้อหมดคืนหวีเลยเอามั่ง <laughs> ย่านอ้ายได้ลื่น <laughs> ไอดอลไลฟ์สด <laughs> อ้ายหวีคือมาขยันแท้ โอ้ยตอนทำคลิปพี่ก็เดินตลอด พี่ไม่ยืนถ่าย เลวัตตาผู้หายใหญ่หวีจ้าหวีอ้าสวัสดีจ้า น้องหมอ คิดว่าเด้เนี่ย <laughs> เลวตาผู้หายใหญ่หวีจ้าหวี เลวตาสวัสดีพ่อใหญ่ซีคิดว่าน้องหมอได้จ้า คุณพ่อใหญ่ซีสวัสดีครับ จากคุณน่านเด้ออ้าย น้องหมอสวัสดีทุกๆคน น่าเห็นบ่พี่บุตรจ๋าว่าคุณหมอแล้ว แม่นแท้ๆ บ้านหมอสอน YouTube เด้อ อ้าย ที่เลวตานั่นนะ บ้านหมอหย่อน YouTube บัวบุษวงสวัสดีพ่อใหญ่ซี พ่อใหญ่ซีสวัสดีครับ บัวบุษบง พ่อใหญ่ซีสวัสดีครับ คุณน่านนคร สวัสดีกันเด้อจ้า ทักทายกันเป็นกำลังใจ จ้าพี่น้องจ้า วีกะสีรบกวนเวลาพี่น้องส่ำนี้ละจ้า พามาชมบรรยากาศแล้วก็ลองไลฟ์สดเบิ่งนำเพื่อเปิดการมองเห็นแล้วก็ นี่ก็เป็นครั้งที่สอง วีก็เลย ตรงนี้เป็นสวนสัตว์เด้อจ้าบ่ได้เข้าไป บ่เห็นสัตว์มาย่างนำหมู่นี้เลยวันอากาศดี ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองไลฟ์สด ครั้งนี้ก็ประสบความสำเร็จพี่น้องเห็นหลายมาซอยหลายเนาะจ้า ก็ขอบคุณ สำหรับกำลังแรงใจเด้อจ้าพี่น้องจ้าขอให้ทุกคนมีความสุขหลายๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมหวังสมปรารถนาทุกประการเฮ็ด YouTube กะให้มียอดวิวปังๆ เด้ออ้ายเด้อไลฟ์สด <laughs> ยาวๆให้ AI ดัน รวยทรัพย์ มีเงินใส่เต็มท้องเต็มถังกันทุกคนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้วีกะขอตัว ลงไลฟ์ก่อนเด้อจ้า พี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆขอบคุณน้องหมอขอบคุณอ้ายพ่อใหญ่ซีขอบคุณพี่บุตรจ๋าขอบคุณน้องแตงกวา ขอบคุณพี่น่านจ้าที่มาเป็นกำลังใจให้วีเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจกะฝาก ติดตามเป็นกำลังใจให้กันไป โดนๆเด้อพี่น้องจ้า ขอให้ดูแลสุขภาพ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงจ้า หวีว่าสิลงไลฟ์แล้วจ้าพี่น้อง 18 18 ครึ่ง ขอบคุณสำหรับ 7 ล้านดวงตาเด้อพี่น้องจ้า เหลือ 6 ล้านดวงตา โอเคจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้หวีก็ขอลงไลฟ์เด้อจ้า ขอบคุณอีกครั้งจ้า ขอบคุณทุกคนจ้า ขอบคุณจากใจ สวัสดีจ้า